คุณตาคุณยายหมอสั่งเสื้อมาให้เด็กๆอีกแล้วค่ะ สีสันสวยงาม ขอบพระคุณคุณตาคุณยายหมอมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ แม่กิ่งถ่ายคลิปตอนประมาณบ่ายสามค่ะ เด็กๆไม่มีหลับมีนอนกันเลย แม่กิ่งก็พยายามที่จะปิดไฟให้ก็แล้วก็แอบดูพวกเขา พวกเขาก็ไม่นอนกัน ยังเล่นกันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง พอแม่เข้ามาในบ้านก็เนี่ยค่ะ ไหนเช็คของลูกเช็คของสตูลเช็คของมีเสื้อสวยๆของหนูไหมคะ ก่อนอื่นแม่กิ่งต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตาคุณยายหมอมากๆเลยนะคะ ท่านสั่งอาหารของมองมาให้อีกสองโหลค่ะ อาหารโรคไตของมอง แล้วก็ท่านก็สั่งเสื้อไหมพรมสวยๆ สั่งเสื้อใส่ไหมพรมสวยๆมาให้เด็กๆสองตัวค่ะ แต่ว่าแม่กิ่งจะยังไม่เอาใส่ให้เด็กๆนะคะ เพราะว่า เออนอกกรุงเทพมันไม่ถึงขนาดหนาวมาก แม่กิ่งจะเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ถ้าเมื่อไหร่ที่มันหนาวมากๆ หรือว่าวันข้างหน้าแม่กิ่งได้กลับไปอยู่ขอนแก่น ก็ค่อยเอาไว้ใส่ให้เด็กๆค่ะ ก็เด็กๆก็จะแม่กิ่งก็จะใส่เสื้อที่ของคุณตาคุณยายหมอสั่ง สั่งมาให้ที่เป็นเนื้อผ้าบางๆหน่อย ก็จะให้พวกเขาใส่ตรงนั้นไป ตอนนี้สตูลของเราก็สวยทุกวันค่ะ จะเห็นสตูลสวยทุกวันสับเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกวันค่ะ เช็คของเช็คของ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ คุณหมอแล้วก็ภรรยาท่านมากๆเลยนะคะ ที่ท่านได้เมตตาคอยสั่งอาหารไตมาให้มองค่ะ มองตอนนี้แม่กิ่งก็จะให้น้องกินทั้งอาหารไตแล้วก็อาหารปกติค่ะ ก็จะสลับสับเปลี่ยนให้น้องกิน เพราะว่าตอนนี้น้องก็มีความอยากอาหารปกติมากขึ้น น้องก็กินอาหารปกติมากขึ้น แต่ส่วนอาหารไต มันจะเป็นบางช่วงของน้องค่ะ บางช่วงน้องก็กินเอง แล้วก็บางช่วงแม่กิ่งก็ต้องป้อนสลิงค่ะ ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ป้อนกัน วันนี้จะเห็นบ้านหลังน้อยมาอยู่มุมนี้ค่ะ เพราะว่า เด็กๆเขา ลื้อกันออกมาเล่น ก็เลยมาวางมุมนี้ให้พวกเขา บ้านหลังน้อยนี่ก็ดีมากๆเลยค่ะ เด็กๆเอาไว้คอยนอนกัน แต่ไอตัวนี้ท่าทาง ท่าทางจะจอง รุ่นใหญ่จับจองค่ะสีชมพูอันนี้ สลับสับเปลี่ยนกันบางทีก็เป็นพี่ทองมีบางทีก็เป็นแม่ทองมา ก็สลับสับเปลี่ยน ทองเพิ่มทองเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูทองจันทร์ทองจันทร์นอนเฝ้าของ ทองอ้นแกล้งน้องเหรอลูกทองอ้นแกล้งทองอินค่ะ ทองอ้นแกล้งทองอินเอ้ยไม่ใช่ทองอินสิสตัง สตังอ่ะลูกสตังอยู่ในบ้านใช่ไหม เดี๋ยวพังลูกเดี๋ยวพังทองอ้นอย่ากัดอย่างนั้นลูกไม่เอา ส่วนสุดหล่อของเรา สุดหล่อช่วงนี้จะเห็นน้องเขาอยู่ในกรงซะส่วนใหญ่ ก็จะสลับสับเปลี่ยนเดี๋ยวก็เอาออกมาเดี๋ยวก็เอาเข้ากรงค่ะ คนเกเรคนหล่อเกเร ดูนะคะ นับวันยิ่งหล่อมากๆหน้าตาเขา เด็กนครสวรรค์ทองพูนของเรา ไหนโชว์ความหล่อหน่อยลูกโชว์ความหล่อให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เห็นหน้าเต็มๆหน่อยสิ เล่นหางน้องค่ะ ดูดูตอนนี้ตอนนี้ทองอ้นจะชอบเล่นกับสตางค์ค่ะ แต่ว่า เอฟ ซี ก็อย่าเพิ่งนอยนะคะเพราะว่าที่ไม่เห็นสตางค์กับสตูนเล่นกัน ก็ถ้าเวลาที่พวกเขาอยู่กันสองคนอย่างเช่นห้องนอนแม่กิ่งค่ะ พวกเขาก็ยังเล่นกันเหมือนเดิม แล้วก็อยู่ข้างล่างนี่ก็มีเล่นกันค่ะแต่พอดีช่วงนี้สตางค์เขามีคนเล่นด้วยเยอะ เขาเป็นหนุ่มขี้อ้อนค่ะ พอเป็นหนุ่มขี้อ้อนก็จะอ้อนพี่คนโน้นทีคนนี้ที ตอนนี้ก็เลยชอบเล่นกับพี่ทองอ้น ดูนะคะ กระโดดใส่พี่เขาย่อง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  สตูลน้อย มุมนี้สตูลชอบมานอนค่ะ แม่กิ่งเอาเบาะวางไว้ให้ก็จะชอบมานอนมุมนี้ เล่นไม่เลิกเล่นกันไม่เลิก แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตาคุณยายหมออีกครั้งนะคะที่ท่านได้เมตตาครอบครัวตระกูลทอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารของมองที่สำหรับแมวโรคไตแล้วก็เสื้อผ้าเด็กๆค่ะ แล้วก็ของเล่นของใช้ของเด็กๆท่านได้เมตตาเสมอมาแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ แม่กิ่งก็ขอให้ท่านทั้งสองมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้อีกเช่นกันก็คือ ผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่าน เอฟ ซี ทุกๆท่านที่คอยได้เมตตารับดูรับชมคลิปของเด็กๆค่ะ แล้วคอยสนับสนุนอาหารมาให้เด็กๆแม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับดูรับชมช่องแม่กิ่งกับแมวจรขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ วันนี้แม่เอาที่ลับเล็บกลมมาวางมุมนี้ไว้ให้ ก็มาแย่งกันนอน พี่ทองก้อนของเรานอนค่ะ นอน เพีย เพียกับการเลี้ยงน้องใช่ไหมลูก ฮะ อาชาตูนชาตูนชาตูนทำอะไรลูก เล่นไม่มีเหน็ดมีเหนื่อยค่ะสตูน พลังเยอะมากๆ เป็นเด็กที่ พลังเยอะจริงๆค่ะ กินเก่ง กินเก่งพลังเยอะ เสือน้อยของเรา ไม่ต้องไปกวนพี่ทองก้อนนะลูกทองอ้น ให้พี่ทองก้อนนอนนะลูกนะ ชุดหล่อ ชุดหล่อโชว์ความหล่อ จะเกเรยังไงก็รักค่ะ รักมากมาย รักทุกคน ลูกๆแม่กิ่ง แม่กิ่งจะกอดอุ้มทุกคนค่ะ เราจะไม่ ไม่มี ไม่มีว่าไม่ได้กอดใครเลย ก็จะกอดทุกคน เพราะว่า อย่างแม่ทองมาหรือว่าแม่ทองเพิ่มที่เขาอายุเยอะแล้ว เขาก็ยังต้องการความรักความอบอุ่น แม่กิ่งก็จะคอยกอดเขาเหมือนกัน เพราะเวลาแม่กิ่งกอดเขาแม่กิ่งจะสัมผัสได้ว่าเขาก็ยังต้องการความ ความกอดเหมือนกัน เราจะไม่กอดแต่แมวเด็ก เราก็จะกอดแมวโตด้วยค่ะ ทุกชีวิตที่ได้มาอยู่กับแม่กิ่ง แม่กิ่งก็จะกอดหมด แต่ตอนนี้ สตูลกับสตังของเรา ปั้มกันต่อ คลิปที่แม่กิ่งลงไปเมื่อเช้านี้ เขาเล่นกันตอนกลางคืน ตีหนึ่ง แม่จะนอน เขาก็ไม่ยอมหลับยอมนอน เล่นกันค่ะ มุ้งมิงมุ้งมิง จนต้องเอา เอาสตังออกไปก่อน แล้วค่อยสตูลค่อยเอาออกไปทีหลัง ทั้งกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าแม่กิ่งก็ต้องเอาทองทวีกับสตูลเข้าห้อง ทุกวันค่ะเพราะว่า เขาจะติด ดูดผ้าแล้วก็นวดผ้ากัน อย่างอย่างทองทวีเขาจะติดดูดผ้า ส่วนสตูลเขาก็จะติดนวดผ้า ต้องให้เขาเข้าไปนวดผ้าหรือดูดผ้าทุกวันค่ะ สำหรับสองคนนี้ แกล้งกันแกล้งกัน เดี๋ยวนี้สตูลเขาก็มีเล่นกับพี่ๆสามกุมารเหมือนกันนะคะ ทองอุไรทองไพลินแล้วก็ทองอิน ห้ากุมารของเราเท่ากับตอนนี้บ้านแม่กิ่งก็คือจะมีห้ากุมารค่ะ ตีซะห้ากุมารเพราะตอนนี้ไล่ทันกันหมดแล้ว อย่าไปแกล้งพี่เขาสิลูกพี่เขานอนอยู่ในกรงไปแย่หางสตัง สตังไปแย่หางพี่เขา เล่นก็เล่นแรงพ่อตัวดี งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้เด็กๆด้วยนะคะแล้วก็ฝากดูโฆษณาเด็กๆด้วยค่ะ ขอบพระคุณ